โอเคครับเพื่อนๆก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้ นี่เราได้ใส่ล้อยางแล้วนะช้างเหล็กไอ้ช้างสยามแล้วนะ ก็มี FC ขอมานะครับใส่ล้อยางให้ดูหน่อยนะครับจัดไป ไปได้กระทะมาจากโรงเก่านะคู่ละสามร้อยนะครับสองฝั่ง กระทะสีเหลืองอิดเลยนะ มองไกลๆนี่เหมือนขี้เลย นี่ ร้อยสิบห้านะครับแต่เครื่องแค่แปดแรง ก็เดี๋ยว ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันไหนนะครับว่าจะไปลองรถกันนะ เดี๋ยวจะเอาคันนี้ลากกระบะ เดี๋ยวยืมกระบะเพื่อนผมไปก่อนนะกระบะผมยังไม่มี เดี๋ยวยืมกระบะไอ้บีมไปก่อนนะครับลากต่อตูดไปเดี๋ยวไปกันหลายๆคนแล้วไปถ่ายคลิปกันครับ ว่า จะวิ่งไวไหมแต่ถามว่ามันไวไหมเกียร์สองครับมันก็ไม่ไวเท่าไหร่นะลองใหญ่นะทุกคนผมยังไม่เคยลองร่องเล็กเลย เดี๋ยวรอวันไปวิ่งเนี่ย ว่าจะลองใส่ร่องเล็กว่าจะไปได้ไหมนะครับ เป็นยางหกล้อนะครับของอาอ้วนนะขออาอ้วนมา ยางในก็เป็นของหกล้อเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวรั่วเลยใส่เนี่ยเติมลมไป แค่สิบเอง แต่การเติมลมล้ออย่างเงี้ยนะทุกคนอย่าไปเติมอยู่ข้างหน้าอย่างงี้นะ ต้องอยู่งี้เนี่ยเราต้องมานั่ง นั่งหน้ายางเนี่ยแล้วก็เติมอย่างงี้เอาถ้าเกิดมันระเบิดเนี่ยแขนเราจะไปอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเติมแล้วเติมมากเกินระเบิด เนี่ยน็อตขาดกระเด็นเลยนะตายเลยนะทุกคน ถ้าใครไปนั่งเติมอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเติมแบบไม่รู้เรื่องนะแต่ถ้าคนที่เขาเคยเติมเขารู้อยู่ก็อย่างนั้นไม่ไม่เป็นไร นะครับ วันนี้เราอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องแล้วจะ ถ่ายไว้ว่าเกียร์สองจะไวแค่ไหนเดี๋ยวจะถ่ายถ่ายไปทางนี้เดี๋ยวตั้งกล้องไว้บนแลบเนี่ย ยางก็มันก็หมดแล้วนะครับก็คือ ไม่ใช่เรเดียนนะทุกคนอันนี้เป็นดอกสร้อยนะ ก็ก็พอได้ก็พอวิ่งได้นะพอลากไม้ลากอะไรได้นะนิดหน่อย ยางเก่ายังว่าจะไปหามือสองเรเดียนกับ ไม่มีขายแถวบ้านนะครับ ท่อก็ขาด ว่าจะไปเชื่อมไม่ได้ไปที่ นะครับเครื่องแปดไปเจาะหม้อลงหม้อน้ำมากิ๊บ หม้อน้ำมันไม่มีมานะทีแรกมันปิดตายเลยนะครับไม่มีน้ำหม้อน้ำบน เติมคอคอเติมน้ำอย่างเดียวคือเติมนี้ ใช้มือหมุนเปิดนะครับ รอเลยอะถ้าเป็นทรงเนี้ย จะหักหางอยู่ว่าจะ นึกดูก่อนว่าจะหักยังไงแต่ว่าผมเคยเห็นใน TikTok นะ นี่เขาหักตรงนี้ เขาจะเอาน็อตเนี่ย ให้ตัวเนี้ยนะตัวบนเนี่ยให้ยาว แล้วก็เอาไม้ซับตรงเนี้ยไม้หรือเหล็กก็ได้แต่ถ้าใช้เหล็กก็จะดีหน่อยนะเหล็กซับงี้หางมันก็จะต่ำลง นะครับ อีกคันนี้น่าจะซื้อมาจากทางอีสานนะเพราะว่ามาที่อู่ลุงแก้วนะเขาน่าจะซื้อมารวมกันเพราะว่าเนี่ยดู ทางอีสานเขาชอบไถนากันใช่ไหมเนี่ยรอย รอยบัวผ่านบัวมันมันชน ผมเห็นหลายคันแล้วซื้อมาแต่ละคันนี่ลุงชัดก็ซื้อมาที่เดียวกัน นี่รอยจานชัดเนี่ยเห็นไหม มีรอยเหมือนกัน รอยหาผ่านบัวโดนเหมือนกันทุกคันที่ซื้อมาจากทั้งที่บ้าน ลุงแก้วอะเหมือนแบบเหมาทางอีสานมาเงี้ย ทางนั้นเขาใช้รถคราวเดียวไงใช้เสร็จแล้วเขาก็ขายทิ้งนะครับ นี่ ช้างสยาม ตอนนี้ราคาก็สูงอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวเก่าไอ้ตัวใหม่ แต่ของไอ้บีมเพื่อนผมมันจะเป็นตัวเก่านะครับเฟืองเกียร์ถอยมันจะเป็นลูกปืนนะครับอันนี้ของผมเป็นบูท เป็นเป็นเหมือนรถยนต์อยู่ข้างในนะครับ ตั้งได้ขยับซ้ายขยับขวาได้ ไปเดี๋ยวเราจะลองเดินให้ดูกันเลยทุกคน ถ้าสับสองปุ๊บหางมันปรับลงอย่างเมื่อกี้ นี่ เครื่องก็เก่าแย่แล้วนะ รวมแย่แล้วเดี๋ยวรอ ไม่มีแรงจริงๆเดี๋ยวจะมาฟิตใหม่นะครับ อืม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองรถกันนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย